สวัสดีครับกอล์ฟลูกชาวนาครับ ว่าแต่หมดงานถอนอีกแล้วครับวันนี้ได้มาถอน ประมาณ3 ไร่ มันน้ำหยดประมาณ7 เดือนนี่แหละครับ หัวใหญ่ครับ ได้อยู่ประมาณ เงาละ5 โล6 โลครับ ต่อมาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้มันราคาถูกครับ แต่โรงแป้งน่าจะราคาดีอยู่ครับแต่ว่า มันลานจะลงครับ นี่ประมาณร่องเม็ด3 เม็ด 10 เม็ด 20ครับไม่เท่ากันครับ มีหลายขนาดครับในความกว้างความห่างของร่อง นานๆจะเจอหัวใหญ่นะครับ ปกติเจอแต่หัวน้อยๆครับ เดี๋ยวมาดูร่องนี้ครับร่องนี้ประมาณเมตร ความห่างแสงความห่างร่องประมาณเมตร3 เมตร 40เลยครับ ดูครับหัวจะใหญ่ไหมครับร่องนี้ ห่างกว่าเขาเลยครับ นางไม้กาด นี่แหละโยนให้มันมาทางนี้แหละโยนให้มันแหลมออกมานี่ โยนไกลๆเลยมันเป็น งั้นแหละ อันนี้กอกที่ยกไปแล้วครับ หัวใหญ่ใส่เต็มใบครับ ดินยังเหนียวอยู่เลยนะครับนี่ดินแถกขึ้นมาครับเพราะว่าเพิ่งจะหมดฝนไป2 วันครับฝนตกมาเป็นอาทิตย์ครับ แต่ด้านบนนี่แห้งแล้วครับ โอเคคลิปแรกวันนี้เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะคลิปละ4 นาทีแล้วตอนขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งครับ กองลงมาครับยังใหญ่เลยครับ